สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจ๋าจิ๊บจอมป่วน วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป ละคร
ละคร
ตุ๊กตา
ตุ๊ก
แล้วจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย นะ ดูสิ อ้าวมีอะไรน้ำตาล วันนี้จะไปทัศนศึกษากันฉันรีบตื่นตั้งแต่ตี 3แน่
โอ้ย
ก็บ้านฉันอยู่ไกลจากโรงเรียนนี่ก็ต้องรีบสิกว่าจะเตรียมของแต่งตัวอีก
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้า
พอดีว่าหนูนั่งได้ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ นั่งตรงนี้เลยก็ได้จ้า
ขอบคุณนะคะ
นั่งตรงไหนก็ได้จ้าที่อยู่ตึกประถม
พอดีว่าห้องเรียนของหนูอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ ห้องเรียนหนูก็อยู่
แป๊บเดียวนะคะน้ำตาลหนูหายไป
อ้าวเพื่อนหนูหายเหรอ
น้ำตาล น้ำตาล
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
หมายเลขที่9
คัพเค้กเธอลืมเอาอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ฉันกำลังเร็วอยู่ถอยไปพ้น ออกไปเลยโอ๊ย ฉันต้องขึ้นรถก่อน ฮะ ขนม เต๋อว้ายครูไปเร็วรีบขึ้นรถจะให้เด็กไปคนเดียวหรือไง คุณครูรองไปเร็ว
แป๊บนึงนะเด็กๆยังมากันไม่ครบนี่
คือ8 โมงแล้วท่านหนู
หนูเอาช็อกโกแลตลิงค่ะพอดีว่าแม่หนูทำช็อกโกแลตลิงให้ต้องอบ 3 ชั่วโมง
เก่ง จ้ะ 3 ชั่วโมงนี่ค่ะเชื้อโควิดหมดแหละไป
เอาล่ะเด็กๆมากันหมดหรือยัง
มาหมดแล้วค่ะ
โอเค
เว้น โอ้ยตัว
อ้าว มาว่าหนูคุณทาเบต้าดินให้ นะเดี๋ยวคุณจะนั่ง
หนูไปวาดรูปได้ไหมคะครู
ได้ตามสบายตามงบประมาณของหนูเลยจะเอาครูให้คนละ100
ขอได้หนูด้วย
อ่ะ คนสุดท้าย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ คัพเค้ก
เฮ้ยครูน่ะหนูไม่ต้องการงบประมาณ
เอาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อเกือบลืมหนูเลย เอาล่ะอยู่แถวนี้กันนะจ๊ะครูจะนั่งเฝ้า
เฮ้ยครูว่าเราอยากแยกกระจายกันแล้วอ่ะ
โอเคจ้ะครูปล่อยก็ได้แต่ห้ามไปไกล
ค่ะ น้ำตาล
อ้าว
หาตั้งนานแน่
ฉันก็หาเธอตั้งนานเหมือนกัน
นั่งพักกินขนมกันไหม
ก็ดี
อ้าวนั่นคัพเค้กนี่ไม่เห็นมีเพื่อนเลย
คัพเค้กเงิน100 บาทที่ครูให้ล่ะ
ฉันฉีกไปหมดแล้ว ทำไมเป็นคนแบบนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิเงินมีค่านะ
มีค่าแต่มันก็ไม่มีค่าเท่าความสวยของฉัน ขนมเหรอฉันขอดูหน่อย ได้สิ กินไหมฮ่า เฮ้ยเอาขนมของคนอื่นไปสิ เฮ้ยครูเคยบอกกฎแล้วสิคุณครูเคยบอกกฎแล้วไม่ใช่เหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขอกินกันดีๆก็ไม่ได้
เฮ้ย
ทำยังไงดีเนี่ย
ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้นะ ไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรเอาขนมจากฉันก็ได้อยู่นี้เนี่ย
ขอบคุณนะ
นี่ค่ะคุณครูคัพเค้กตรงนี้เลยค่ะ คัพเค้กมานี่เลย
มีอะไรเหรอคะคุณครู
ทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ แย่งของเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลย
อ๋อคัพเค้กทำไมเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวเราจะเขียนหนังสือบอกผู้ปกครอง
ว่าเหมือนกันไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะคุณครูไม่เอาคือหนูขอโทษหนู
ฉันต้องบอกผู้ปกครองครูต้องบอกผู้ปกครองเกี่ยวกับพฤติกรรม
ขอโทษจริงๆน้ำตาลอยู่ไหนฉันอยู่นี่
ไม่เป็นไรนะคัพเค้กเราเป็นเพื่อนกันเราให้อภัยกันได้แต่เธอห้ามทำอีก
ขอบคุณมาก
นะครูก็จะเขียนหนังสือบอกผู้ปกครอง
ไปเถอะคัพเค้ก
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะนักเรียน